ผัดกะเพรายั่วๆเร็ว กะเพราหมูยั่วๆลุงอยากกินเผ็ดๆก็เลยจัดให้ อุ้ย น้ำมันกระเด็น ผัดกะเพราหมูสับไข่ดาวจ้า เชิญมากินกันได้นะจ๊ะทุกคน ร้อยร้อยลาวแล้ว คุณลุงบอกต้องการความเผ็ด อันนี้อยากกินเผ็ดๆก็เลยจัดให้จ้า กะเพราหมูไข่ดาว พริกเยอะๆ